เกียรติของพระภิกษุ โอวาทหลังฉันเช้า พระเผด็จทัตตชีโว วันจันทร์ที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ณ สภาธรรมกายสากล หลังคาจาก สมัยปู่ย่าตาทวดของพวกเรา หากพระภิกษุสามเณรรูปใดก็ตาม ย่างก้าวไปถึงไหน ก็จะมีประชาชนออกมาต้อนรับ มากราบไหว้แทบเท้าคอยให้ความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างไปถึงนั่น ถ้าถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ก็ต้องบอกว่า เพราะพระภิกษุสามเณรตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด ท่านประพฤติปฏิบัติธรรมกันอย่างเคร่งครัด ตามพระธรรมวินัย จึงได้รับเกียรติได้รับการยกย่องเชื้อเชิญอย่างมากมายถึงปานนั้น แต่ปัจจุบันนี้การให้เกียรติอย่างนั้นนับวันจะหมดไป ในเมืองใหญ่ๆ ผู้คนพลุกพล่าน เราจะพบว่าพระภิกษุไม่ได้รับเกียรตินั้นแล้ว เคราะห์หามยามร้าย เดินไปตามถนนอาจจะถูกเดินชนจนล้ม ขึ้นรถเมล์ก็ไม่ค่อยมีใครอยากสละที่นั่งให้ แม้ที่สุดตามวัดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานคร เวลาพระเดินผ่านถึงตรงหน้า ความหวังที่จะเห็นภาพญาติโยมนั่งลงไหว้ เปิดทางให้ หรือกราบที่เท้า หรือกราบลงไปกับพื้น ก็ไม่มีแล้ว ถ้าพระภิกษุไม่ว่าจะอยู่วัดไหน ยังตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ก็จะยังได้รับเกียรติอย่างนั้นจากญาติโยมอยู่ แต่ถ้าเราไม่ค่อยเคร่งครัด ระมัดระวังตัวเองเท่าที่ควร ถึงคราวสวดมนต์ก็ไม่ค่อยจะสวด ถึงคราวนั่งเจริญสมาธิก็ขาด ถึงคราวจะต้องขึ้นเทศน์ก็เกี่ยงกัน ไม่ค่อยอยากจะขึ้นเทศน์ เพราะเตรียมมาไม่พร้อม งานการส่วนรวมบางวันก็ขยัน บางวันก็เกียจคร้าน ความประพฤติเหล่านี้ล้วนเป็นการลดเกียรติ ลดฐานะ ลดยศของพระเอง ถ้าปล่อยปละละเลย ไม่รีบแก้ไข ไม่ช้า พระในวัดของเราก็จะไม่มีใครไหว้ ไม่มีใครกราบ แล้วตอนนั้นไปโทษใครเขาก็ไม่ได้ เพราะเป็นความผิดพลาดของเราเอง เราต้องตระหนักว่าเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นถ้าสำรวจตรวจสอบตัวเองเมื่อไร เราก็จะพบข้อบกพร่องของตนเองจนได้ เมื่อเราพบข้อบกพร่องของตนเองแล้ว ก็ให้รีบแก้ไขเสีย อย่าปล่อยปละละเลย ครั้งใดถ้าญาติโยมเขาไม่แสดงความเคารพ ไม่กราบ ไม่ไหว้ ไม่เกรงใจ ต้องรีบพิจารณาดูตัวเองว่า เราบกพร่องอะไรตรงไหน พบแล้วก็ให้รีบแก้ไขเสีย ทุกครั้งที่ญาติโยมเขาเคารพ เขากราบ เขาไหว้เรา ก็ขอให้ถามตัวเองว่า เราดีจริง สมที่เขากราบไหว้แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เหมาะสม ก็รีบปรับปรุงแก้ไขให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าคิดว่าเหมาะสมแล้ว ก็ต้องถามต่ออีกว่า ดีถึงที่สุดแล้วหรือยัง ก็จะได้คำตอบว่า ยัง ด้วยเหตุนี้เราจึงถูกบังคับให้ต้องรีบปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ให้ถี่ยิบไปเลย ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นประจำ แม้ยังไม่หมดกิเลส ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ อีกกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ก็ย่อมไม่ตกอับแน่นอน